ฉันนะนะ โอ้ยฉัน ฉันใช้ดวงหมดแล้ว ฉันมีวอลิกจากการสุ่มอักเมนีแก ไม่ ไม่ก็ ดูแล้วสุ่มได้ยอริกขอบคุณค่ะ แต่ก่อนอื่นอะทำให้มันได้หก Pentakill ก่อน เอ้ยเจ็ด Pentakill ดิ คืองี้นะ คือเราอะพยายามอัพขึ้นให้ไวเว้ย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือ หายไปทั้งคิวอีกตัว แล้วก็เดี๋ยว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  ทำไมมันเร็วจังวะไอ้ ไม่รู้อะเอามาก่อน เพราะว่าคิวใช้นี่ อีกของอีกอย่างก็สุ่มเอาก็ได้ แต่เคลอะเอาจริงๆ เคลต้องสามดาวได้แล้วนะ อยากได้เวทไม่ก็เจาะเกาะอะ แต่เราจะตายก่อนไหม เพราะว่าเราอะพยายามอัพเวลขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราบางมากคุณพี่ เคล คิดเลยอะ ไม่เจอจริงดิ โอ้ย คืออยากเจอเคลก่อน อัพขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยยาก หมายถึงว่า ถ้าสมมติเราอัพเวลใช่ป่ะเราก็เจอยากเลย ยอมโดนตบไปก่อนแล้วกัน อันนี้มันคืออะไรวะ เกล แม่งใครแย่งเล่นวะ เออทีเนี้ยก็รอ ขอมานาเลยลูก ไม่มานาก็เวทอะสักอย่าง สวย ถึงสิบปะ แปดหก สี่ โอ้ยโทษโทษโทษ โอ้ยยังไงดีวะ มันมีเกาะใครแล้วเอาเกาะเวทแล้วกัน เราตายก่อนปะ อย่าตายนะพี่ เคแบกมากเคแบกมากเคแบกมาก เจ็ดพันละแก ขอมาหน้าอีกอย่าง เจ็ดเบสเหรอ คือเราชนะไอ้อันนี้ไม่ได้เลยเว้ย เราเล่นไงวะ แต่เอาจริงๆกันนะ เป็นให้แดกเลือดกับไอ้นี่เว้ย ไปยอริกลูก แบกมากหนทางสู่ Pentakill ไม่ง่าย ไอ้ อื้อหือมันเล่นอะไรกันวะเนี่ยฮะ แต่ละตัวไอ้นี่พังไอ้นี่ที่มีไว สามดาวไอ้นี่แต่ละตัวไม่เป็นเยอะแต่ ไอ้นี่เวลเจ็ด ที่ที่หัวใจขอบคุณมากลูกกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกนิดเดียวเองอะ แทงต้องแน่นอะ ตายละ เอาอะไรดีวะ พี่เก่งไม่ช่วยอ่ะเฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ยของเว้ยของเว้ย ไม่ ทำไมมันวิ่งเร็วปานนี้วะ โอ้ยแกฉันอยากจะร้องไห้ เครียด จะไปสู้เขาได้ยังไง มันจะรอดไหมแก เอาจริงๆ เฮ้ยลูกน้องมาแล้วโอ้ตาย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  ไหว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  ไหวเออ ต้องไหวดิ เออ ไหวละ จะเจอปะ อย่างน้อยแค่มันหนากว่านี้เอาจริงๆ อืม ถ้าได้ยอริอีกตัว แล้วยอริได้สองสองดาว น่าจะโอเค เออ เอาดิ มันเป็นโมเชียลเว้ยน้อง คือขอรอดคือขอรอดอันเนี้ยไป หนทางที่จะอัพไม่มี ก็คือต้องแบกอย่างนี้ต่อไปนะคะ โอ้โหเครียดเลยอ่ะเอาไงดีวะ เอาเลยลูก ยากอ่ะเอาจริงๆฉีกกระชาก ไป ยังไงเราก็มีแมกเนต คือพยายามเก็บเงินเว้ยเผื่อรอด ฉันน่ะนะคือฉันน่ะอยากได้ยอริกเว้ย ถ้าสุ่มเจอยอริก ตอนตอนเนี้ยเลือดคือแบบสิบสิบสิบมากเราชนะไอ้คนนี้เราชนะไอ้คนนี้แล้วปะ แต่ไอ้คนเนี้ย ยากจริง มันอะ คือเราเจอมันปะเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่อันเนี้ยก็อันตรายเหมือนกัน แต่ตัวมันบางเว้ยสู้ๆดูดเลือดลูกดูดเลือด เออไหวไหวอยู่ เย็ด ค่า damage มันเออ ส่งไปแทงเออเออเออเอาดิเอาดิ เออ <laughs> ฉันรักเคลสามดาวตลอดไป ต้องเจอคนนี้แน่เลยอ่ะเจอใครวะ แกจะเจอมันอะแน่ๆอะแน่ๆอะเอาไงดีวะ เอออย่างนี้ก็ได้ ไม่รู้อ่ะเสี่ยงแต่เสี่ยงมากแต่ขอให้รอดตอนเนี้ยแกฉันอยากไปวงล้อเผื่อวงล้อมียอริกฉันก็จะได้เอายอริกมาเว้ยแต่ฉันก็ใช้ไอ้นั่นอะเพิ่มเออไปแทงซะลึกเลยนะลูกดูเรื่องมันสวยสวยลูกพี่เออสวยมันมีแต่ตัวบางๆคุณพี่ เสียงสะใจมากยอริกไหมลูกชิบหายแล้วยอริกก็ไม่มีเครียดแล้วกูเออเออเออโอ๊ยจะเอาเออเอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ไม่มียอริกจริงวะอะไรดีวะคิดว่าอีกยี่สิบยี่สิบเฮ้ยได้เนี่ยแต่จะลงตัวไหนอะแล้วอันนี้เอาให้ใครเยี่ยม <laughs> ถ้ารอบนี้ไม่รอดอะคราวนี้ใครเนี่ยอ๋อทีมพังเฮ้ยทำไมรอบนี้เราดูไม่หรอกเออเออมันมีตัวบางๆคิงคีนอะพี่ก็คือไม่รู้จะใส่อะไรเว้ยอามาจิจะนะอ้าวอ๋อก็ได้นะใส่แบบ <laughs> ใช้เงินเล่นคนตีนปะสู้สู้ๆสู้ๆสู้ๆเธอแบกมากแม่เธอแบกเธอแบกเออมันใครช่วยเออมันดิเอาอินแต่ว่าไฟลุกแปดนะคะเอาจริงถ้ามีตาน่ะนะถ้ามีตานะจบไปแล้ว เราจะได้ที่หนึ่งก็ได้ทุกคน ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ขอของดีหน่อยพี่ ได้ไหมล่ะ เคลฟ้าสามทีก็ตายแล้วก็ตัวเนี้ย จริงๆอ่ะ แค่ทำให้ตอนนี้เวลเก้า หมายถึงเวลสิบเวลเก้า ถ้ามีตายเป็น skill สักสองอันอะ ซีเลยอะ เออ เชี่ยอะไรดีวะ อย่า แทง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  ช่วยไงวะ ชนะแล้วปะเนี่ย ฟาดด้วย แรงนะ ในที่สุดค่ะทุกคน Pentakill ก็พาเราชนะแล้วสลาเงียว ถึงวันนี้เราจะทำ Pentakill สิบไม่ได้นะคะ เอาจริงๆอะถ้าถ้ารอบก่อนอะผสมกับรอบก่อนที่ว่า ที่ว่าเราได้ใส่ Pentakill ให้กับเอ็กโคกับริเวนอะ ถ้ามันเป็นรอบก่อน ถ้าเราหมายถึงรอบก่อน ถ้าเรามีชีวิตอยู่เหมือนตอนเนี้ย แค่เวลแปดใช่ปะ แต่ว่ามีเก้าตัว แต่ว่าบวกของ Headliner ไปอีกหนึ่งไง เออ คือมันสวยมาก คือเราจะสามารถ Pentakill สิบได้ เพราะว่ารอบนั้นอะ จำไม่ได้ว่าก็น่าจะตัวนี้เหมือนกัน ที่ที่สามดาว เอาจริงๆ คิวสามดาวคือ <coughs> โอพีมากที่สุดแกฉันรักรักเขา แต่ว่าต้องมียอริกด้วยนะช่วงสุดมียอริกก็มันดีขึ้น เลยค่ะ